สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับ อ่าวันนี้พามาดูไม้ต้นนี้ครับ ชายชลนะครับ ชายชล โอ้โห กี่ใบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบกับหนึ่งหลอดแล้วก็อีกหนึ่งหน่อนะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ของพี่ที่รู้จักกันนะครับ พอดีพี่เขาให้มาเปลี่ยนดินให้นะครับ พอดีแกไม่มีใบก้ามปูก็เลย บอกว่าท็อปบ่าวท็อปมาเปลี่ยนดินให้หน่อยก็เลยอาสาเปลี่ยนดินให้นะครับ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์นะครับ เนี่ยหนึ่งหลอดใหญ่ๆเลยครับเนี่ยสองสองหน่อเนาะสองหน่ออ่ะเพื่อนๆมาดูหัวครับ ต้นนี้อยากจะบอกว่าหัวใหญ่มากครับ เนี่ยเนี่ยเขี้ยวเต็มเลยครับโอ้โห เนี่ยเขี้ยวแบ่งได้หลายต้นเลยนะครับ แบบนี้อ่ะวันนี้พี่แกจะไม่ผ่าหัวนะครับ ก็คือจะให้ถอนแล้วก็เปลี่ยนดินเฉยๆ แต่จะแบ่งอ่าสองสองต้นนี้ออกไว้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแบ่งต้นนี้ให้ดูครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ตัวนี้แบ่ง โอ้โห ต้นใหญ่เลย มีอยู่ เราแบ่งได้สองต้นครับพี่ ได้สามต้นเลย อ่า ผ่าตัวนี้ออกเลยครับ อ่า แยกตัวนี้ออกก่อนนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดเยอะนะครับ อ่า นี่ก็อีกหน่อหนึ่งครับ อ่า เนี่ย ได้สองหน่อแล้ว เนี่ย เพื่อนๆ ตัวนี้ก็เราก็ไปอบนะครับ อ่า ดูหน่อที่สาม เนี่ย มีดคมๆตัดไปเลยนะครับ โอเค เนี่ย ได้สามหน่อแล้วครับเพื่อนๆ อ๋อ อันนี้ก็อีกหนึ่งเขี้ยวนะครับ อ่า เนี่ย ได้อีกหนึ่งเขี้ยว โอเค ตัวนี้ตัดไหมพี่
ตัดไปเลย
ตัดไปเลยใช่ไหม
มันเป็นของเก่าตัดไปไปขยายพันธุ์
เนี่ย ใบนี้ก็หลุดอีกแล้วเนี่ย ตัวนี้ตัดนะครับ โอเค ตัดแค่นี้เนาะพี่
โอเค
ที่เหลือตัวนี้ก็ลงปลูกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่า ตัวนี้ใบแก่นะครับ นะ หลุดละ ใบสวยๆเสียดายมาก <laughs> อ่า โอเคครับ ตัวนี้นะครับ ต้นแม่นะครับ เราก็จะเอาลงปลูกอีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้พี่เขา อ่าบอกว่าไม่ไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากตัดหัว ไม่อยากผ่าหัวนะครับ ยังไม่อยากผ่านะครับ พอดีพี่เขาปลูกไว้ชมเฉยๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ปลูกไว้แบบ ทำเป็นอ่าเชิงพาณิชย์ไม่ได้ทำขายเนาะ เอาปลูกไว้ชมนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เอาตามที่เจ้าของ คน เจ้าของไม้ชอบเนาะ วันนี้ผมมาเปลี่ยนดินให้เฉยๆนะครับ อ่ะ ตัวนี้เราก็จะทาปูนนะครับ ปูนที่ผมใช้นะครับ ไม่ใช่ปูนแดงนะครับ ผมใช้ปูนซีเมนต์ของเราทั่วไปนะครับ ที่เราหาง่ายๆนะครับ ใช้ปูนซีเมนต์เลย กันเชื้อราได้เหมือนกันนะครับ อืม ทาเลยครับ ใช้ปูนซีเมนต์ทาไปเลย จะเห็นว่าเขี้ยวเขาเยอะมากเลยนะครับ อ๋อ เห็นแบบนี้แล้วคัตเตอร์ในมือสั่นเลยนะครับ <laughs> อยากจะตัดอยากจะผ่ามากเลยนะครับเนี่ยเขี้ยวเขานะครับ โอ้โห เพื่อนๆดู เขี้ยว เนี่ย เขี้ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าผ่าเนี่ย ผมว่าต้องมี สามสิบสี่สิบ ต้นแหละครับ แบบนี้ดูเขี้ยวนะครับ เอาเฉพาะเขี้ยวก็เป็นสิบแล้วครับเพื่อนๆ อ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราแยกออกได้หนึ่งต้น แล้วก็สองต้น สามต้นนะครับ แล้วก็สี่ต้นกับตัวนี้ครับ เขี้ยวเล็กๆนะครับ โอ้หัว หัวใหญ่มากครับเพื่อนๆ หัวใหญ่มาก ใบสวยมากนะครับ นะ ป้ายทุกใบนะครับ ป้ายแดงทุกใบ นะครับ ชายชลต้นนี้ พี่แกบอกว่ามีคนมาขอซื้อเยอะมากนะครับ แต่แกไม่ขายนะครับ แกปลูกไว้ ชมนะครับ แต่วันนี้แกบอกว่าต้นนี้เดี๋ยวแบ่งให้บ่าวท็อปนะครับ <laughs> ถือว่ายิ่งกว่าถูกหวยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย แบบนี้นะครับ โอเค เนี่ยขนาด ขนาดหลอด ขนาดหลอดยังมีสีแดงเลยครับเพื่อน เนี่ย เนี่ย ขนาดหลอดยังมียังยังมีสีแดงเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย หลอดใหญ่ๆนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเราก็จะปลูกต้นต้นแม่นะครับ ต้น ไม่ใช่ต้นจอมนะครับ เป็นต้นแม่เลย มีหัวอยู่แล้วนะครับ <laughs> พอดีพี่แกไม่ไม่ยอมผ่าหัวนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ปลูกเลยนะครับ ดินที่ใช้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นดินใบก้ามปูเนาะที่ผมหมักไว้นะครับ ใบก้ามปูผสมกับกาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ เพราะว่าหลักการของต้นไม้นะครับ ต้นไม้ทุกต้นนะครับ ชอบดินที่โป่งนะครับ แล้วก็มีสารอาหารครบนะครับ ดินที่โป่งจะทำให้รากเขาเดินดีนะครับ เมื่อรากเขาเดิน เดินดีเดินได้เยอะนะครับ เขาก็จะแตกแขนงรากใหม่ออกมาเยอะ พอรากแตกแขนงออกมาเยอะนะครับ ก็ยิ่งรากเยอะก็ยิ่งสร้างลำต้นให้โตขึ้น สร้างหัวให้โตขึ้นนะครับ ก็แตกยอดใหม่ออกมาเยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับหลักการง่ายๆนะครับ โอเค เติมดินไปเลยครับ นะจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ครับสไตล์เกิลจีนะครับ รองพื้นเพื่อไม่ให้มดแมลงหรือว่าพวก ศัตรูพืชนะครับที่มันอยู่ในดิน มารบกวนระบบรากนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปลี่ยนดินให้นะครับ รู้สึกว่ามดจะเต็มกระถางเลยนะครับ ก็เลย ใช้ตัวนี้ช่วยนิดนึงนะครับ เป็นยา กำจัดแมลงเนาะ ที่อยู่ใต้ใต้ดินนะครับ โรยไปช้อนหนึ่งนะครับ พอ โอเค อ่า จากนั้นนะครับ เราก็เอา มาบอนสีเรามาวางเลยครับ อ่า จัดระบบรากให้เขาแผ่ออกมานิดนึงนะครับ เขาจะได้ไม่พันกัน รากเขาก็จะ ตัวนี้ผมไม่ได้พักไว้เลยนะครับ ก็คือปลูกสดไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราพักไว้นานยิ่งนานยิ่งทำให้ไม้มันเฉานะครับ โอเค อ่ะ ยิ่งนานยิ่งทำให้ไม้เฉาเนาะ ก็คือ ทาปูนเสร็จเราก็ลงปลูกได้เลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะเน่าไม่เน่านะครับ บอนเขาเป็นไม้ที่ อยู่กับความชื้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เติมดินใบก้ามปูลงไปเลยครับ จากนี้ไปนะครับก็ประมาณ สามเดือนนะครับ รับรองตัวนี้เป็นฟอร์มกอใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า เขี้ยวที่เขาพร้อมที่จะแทงหน่อขึ้นมานี่เยอะมากเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เริ่มเริ่มจะมืดแล้วครับ หลังเลิกงานนะครับ มาเปลี่ยนดินให้พี่เขานะครับ ตัวนี้ก็จะเหลืออยู่ สาม สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะครับ แต่สายนี้สวยมากครับ แดงทุกใบนะครับ เนี่ย ป้ายแดงทุกใบเนาะ ไม่ต้องไปลุ้นกันให้ยากนะครับ โอเค เนี่ยแค่นี้จบนะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้เราก็จะ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็รองไว้ในถาดน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาฟื้นตัวไปก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากให้เขาฟื้นตัวเร็วเราก็ เอาเข้าตู้อบ หรือว่าไม่ก็ใช้ถุงอบเขาหน่อยนะครับ เขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเอายกไว้เข้าร่มก่อนนะครับ ครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่เราแยกหน่อออกมานะครับ ได้สองใบนะครับ สองใบกับหนึ่งหลอดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ใบเก่าเขานะครับ ที่หลุดออกจากตัวจอมตัวลำต้นเขานะครับ ทีนี้นะครับก็จะได้ อ่า เพียงพอแล้วนะครับ แค่นี้ยิ่งกว่าถูกหวยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ว่าตัวนี้จะงอกหรือเปล่า นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาลงปลูกในกระถางนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ไม้ทุกต้นนะครับ ชอบดินที่โป่งนะครับ แล้วก็น้ำถึงแดดถึงนะครับ ตาม สายพันธุ์ของไม้เขานะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ต้นนี้ ชายชลต้นนี้นะครับ เลี้ยงนอกตู้มาตั้งแต่เล็กนะครับ ไม่ได้อยู่ในตู้เลยนะครับ ทนต่อสภาพแวดล้อมนะครับ ตัวนี้บ่าวท็อปก็จะเอาไปลงปลูกนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ ว่าลงปลูกไปแล้วนะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับวันนี้บ่าวท็อปเกษตร DIY นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ